ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตแผนรายได้ของ OK Happy นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับ OK Happy นะครับเรามีรายได้อยู่ สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ หนึ่ง ก็คือรายได้จากการแนะนำตรงนะครับ การแนะนำตรงก็คือสามารถที่จะแนะนำได้โดยไม่จำกัดจำนวนนะครับที่แนะนำติดตัวเรา เพราะที่นี่มีลิงก์ให้ทุกคนนะครับสามารถแชร์ลิงก์ได้ และก็สามารถส่งต่อได้ระบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และส่วนรายได้ข้อที่ สอง ก็คือรายได้จาก Matching นะครับลึก เจ็ด ชั้นรวมแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนต่อไปนะครับสำหรับตำแหน่งการรับรายได้ของ OK Happy นะครับมีทั้งหมดนะครับมาดูกันว่ามีกี่ตำแหน่งครับเริ่มต้นการสมัครด้วยตำแหน่ง Member ครับตำแหน่ง Member นะฮะเริ่มต้น แล้วก็ตำแหน่งที่ หนึ่ง ก็เรียกว่าตำแหน่ง โอ เค หนึ่ง ครับ ตำแหน่ง โอ เค สอง ตำแหน่ง โอ เค สาม และตำแหน่ง โอ เค Star มี ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งครับ และในส่วนของการเริ่มต้นที่นี่นะครับเริ่มต้นด้วย เงิน ศูนย์ บาทครับเริ่มต้นด้วยเงิน ศูนย์ บาททำอย่างไรครับวันนี้เพียงแต่ท่านคลิกลิงก์แล้วก็สมัครนะครับ กรอกข้อมูลนะครับ ง่ายๆนะฮะเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยส่งสมัครท่านจะได้รับลิงก์ทันทีครับเหมือนตัวอย่างข้างล่างนี้ ทุกคนก็จะมีลิงก์ตั้งแต่ตำแหน่ง Member นะครับ แล้วสามารถที่จะมีรายได้ได้ด้วยไหมนะครับเมื่อท่าน เป็นตำแหน่ง Member นะครับท่านก็สามารถที่ จะสามารถแชร์ลิงก์ไปได้เลย ลิงก์นี้แชร์ไปที่ไหนได้ครับให้เพื่อนให้ฝูงคนรู้จักนะครับหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่ สู่สื่อต่างๆนะครับแชร์ไปในสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram อ่า Twitter อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าทำเป็นช่อง YouTube เหมือนที่ผมทำเนี่ยนะครับ เมื่อคนเห็นลิงก์เขาก็สมัครผ่านลิงก์ครับเมื่อสมัครแล้วเขาเปิดบิลนะเขาเห็นโอกาสว่าบริษัทโอเคมากเคปปี้นี่ใช้เงินน้อยมากนะครับในการเปิดบิลแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เขาก็เปิดบิลครับเมื่อเขาเปิดบิลนะครับอย่างตัวอย่างนี้เปิดบิลสี่คน แต่เราจะได้ทุกคนนะครับคนใหม่ที่เปิดบิลปั๊บเราจะได้ รับกล่องละสองร้อยบาทนะครับเมื่อเขาเปิดบิลใหม่ นะครับกล่องละสองร้อยบาททันทีถ้าเปิดบิลสี่คนเราก็จะได้แปดร้อยบาทในกรณีนี้คือเราตัวเองยังไม่เปิดบิลนะแต่ถ้าวันนี้ท่านเห็นโอกาสนะครับ ท่านแนะนำเพื่อนเลยแล้วเพื่อนเปิดบิลท่านมีรายได้รายได้ตรงนี้ท่านสามารถที่จะนำไปเปิดบิลได้ แล้วก็ปรับตำแหน่งตัวเองได้อย่างตัวอย่างนี้นะครับเมื่อท่านเปิดบิลเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับท่านก็จะเป็นฐานะเป็นตำแหน่ง โอ เค หนึ่ง ทันทีนะครับ ตำแหน่งนี้จะได้สิทธิประโยชน์อะไรมั่งมาดูกันนะครับข้อที่หนึ่งท่านจะได้รับเว็บไซต์ส่วนตัว ตลอดชีพเลยนะครับ ใช้ตลอดชีพฟรีนะครับ และเครื่องมือคือ เอ ไอ ท่านสามารถนำ เอ ไอ ไปส่งต่อให้เพื่อนได้เลย แบบส่วนตัวส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องทำเองให้ยุ่งยากนะครับ มี เอ ไอ ให้พร้อมไปทำงานได้เลยนะครับ และท่านยังแนะนำตรงได้ไม่จำกัดจำนวนด้วยเช่นกัน และก็ได้รับกล่องละ สองร้อย บาทเหมือนเดิม ถ้าท่านเป็นตำแหน่งนี้นะครับ และท่านยังจะได้รับในส่วนของเมื่อเราแนะนำตรง คนแนะนำตรงก็ไปแนะนำต่อครับ เมื่อคนแนะนำต่อนะครับ มีการซื้อสินค้าเราก็ได้ด้วยครับ เรียกว่าค่าแมทชิ่ง ชั้น หนึ่ง ชั้นนะครับ ถ้าตำแหน่ง โอ เค หนึ่ง คือได้รับ หนึ่ง ชั้นกล่องละ สิบ บาท แล้วแมทชิ่งนี้บริษัทก็จะนำไปเก็บสะสมเป็นแต้มเพื่อแลกของรางวัลนะครับ การขึ้นตำแหน่ง โอ เค สอง นะครับ เงื่อนไขก็คือ ให้เมื่อท่านเปิดบินเรียบร้อยนะครับ ท่านเป็นตำแหน่ง โอ เค หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ท่านก็ไปแนะนำต่อส่งลิงก์ไปแชร์ไปนะครับ เมื่อครบ สิบ รหัสเมื่อไหร่ ท่านก็จะปรับเปลี่ยนสถานะเป็นตำแหน่ง โอ เค สอง ทันทีเลยนะครับ เมื่อขึ้น โอ เค สอง ท่านจะได้รับแมทชิ่งถึง สาม ชั้นนะครับ และก็สามารถแนะนำตรงได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ท่านก็รับกล่องละ สองร้อย บาทต่อกล่อง และยังจะได้แมทชิ่งชั้นที่หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สิบ บาทต่อกล่อง ชั้นที่สอง และชั้นที่สามนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แปด บาทต่อกล่อง มาดูในเรื่องของรายได้โดยประมาณนะครับ มาดูรายได้โดยประมาณของตำแหน่ง โอ เค สอง เมื่อท่านแนะนำตรงครบ สิบ รหัสนะครับ ท่านก็คูณด้วย สองร้อย คูณ สิบ เท่ากับ สองพัน บาทนะครับ นี่คือรายได้ค่าแนะนำตรงนะ และในส่วนของ ค่าแนะนำเมื่อแนะนำตรงเข้าไปแตกต่อไปนะแนะนำต่อนะครับ จากตรง สิบ นะ ต่อก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย รหัสนะครับ หนึ่งร้อย คูณด้วย สิบ เท่ากับ หนึ่งพัน บาท แนะนำต่อชั้นที่สองนะครับ จาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน คูณด้วย แปด เท่ากับ แปดพัน และในส่วนชั้นที่สามครับ ก็จะแตกไปถึง หนึ่งหมื่น รหัส หนึ่งหมื่น คูณด้วย แปด เท่ากับ แปดหมื่น นะครับ ดังนั้นในตำแหน่ง โอ เค สอง นี้ ท่านมีโอกาสรับรายได้ถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้คือตัวเลขนะครับ อยู่ที่ท่านลงมือทำมากน้อยขนาดไหนนะครับ รายได้ถึงจะเกิดอยู่ที่ตัวท่านเองครับ และในส่วนของการขึ้นตำแหน่ง โอ เค สาม โอ เค สาม ก็คือเมื่อท่านเป็นตำแหน่ง โอ เค สอง เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วท่านก็ไปแนะนำตรงนะ ครบ ห้าสิบ รหัส ท่านก็ขึ้นตำแหน่ง โอ เค สาม หรือ รวมทั้งองค์กรท่านนะครับ ที่ท่านแนะนำหรือไม่แนะนำก็แล้วแต่นะครับ รวมองค์กรที่ใต้ท่านลงไป ในส่วนสองส่วนนี้นะครับ แนะนำตรง ห้าสิบ รหัสครบก็ขึ้น อ่า สามร้อย คนก็ขึ้น อันไหนถึงก่อน เงื่อนไขไหนถึงก่อน ขึ้นเป็น โอ เค สาม ทันทีครับ และในส่วน matching เราจะได้ matching ถึง ห้า ชั้นด้วยกันนะครับ มาดูว่าก็จะได้รับค่าแนะนำตรงไม่จำกัดจำนวนเช่นกันนะครับ สองร้อย บาทต่อกล่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชั้นที่หนึ่งก็จะได้รับ สิบ บาทต่อกล่องนะครับ ชั้นที่สองที่สามก็ แปด บาทต่อกล่อง และชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าก็คือ หก บาทต่อกล่องครับ มาดูในส่วนของรายได้โดยประมาณนะครับของตำแหน่ง โอ เค สาม มาดูกันนะครับ เราแนะนำตรง อันนี้ผมยกตัวอย่างแนะนำตรงครบ ห้าสิบ รหัสนะครับ เมื่อท่านแนะนำครบ ห้าสิบ สองร้อยคูณห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่น และชั้นจากตรงก็จะแตกต่อนะครับ แตกต่อชั้นที่หนึ่งก็คือ สองพันห้าร้อย รหัสนะครับ สองพันห้าร้อย คูณด้วยสิบ เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชั้นที่สอง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน รหัส คูณด้วย แปด เท่ากับ หนึ่งล้านบาท เห็นไหมครับ และในชั้นที่สาม จาก หนึ่งแสนสอง ก็จะแตกไปถึง หกล้านสองแสนห้าหมื่น รหัส เท่ากับคูณด้วยแปดนะครับ เท่ากับแปด ห้าสิบล้านนะ คูณด้วยแปด เท่ากับ ห้าสิบ ล้าน เห็นไหมครับ นี่คือตัวเลขกลมๆนะครับ ที่เราเอามาทำให้ดูวิเคราะห์ให้ดูนะครับ แต่ความเป็นจริงการกระทำอาจจะไม่ถึงเท่านี้นะครับ อยู่ที่ว่าท่านทำกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำไม่ได้ครับ นี่คือส่วนความเป็นจริง ความเป็นธรรมครับ และชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า เยอะมากผมเลยไม่สามารถที่จะบอกเป็นตัวเลขได้ครับ และในส่วนตำแหน่งสูงสุดจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดได้อย่างไร เรียกว่าตำแหน่ง โอ เค Star เงื่อนไขก็คือเมื่อท่านเป็นตำแหน่ง โอ เค สาม อยู่แล้วใช่ไหมครับ ท่านก็สะสมแต้มนะครับ หรือว่าแนะนำตรงให้ครบ หนึ่งร้อย รหัส ท่านก็ขึ้น โอ เค Star หรือรวมทั้งองค์กรท่านนะครับ นับจากท่านลงไปนะครับ รวมที่เป็น โอ เค หนึ่ง นะครับ ครบ ห้าร้อย รหัสเมื่อไหร่นะครับ ทั้งสองส่วนนี้นะครับ ส่วนไหนขึ้นถึงก่อนตามเงื่อนไขไหนก็ได้นะครับ สองเงื่อนไขถึงก่อนก็จะขึ้นเป็นตำแหน่ง โอ เค Star ทันทีนะครับ ในส่วนตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะรับ matching ถึง เจ็ด ชั้นนะครับ matching ก็ในส่วนของค่าน้ำตรงก็จะได้รับเหมือนเดิมนะครับ แนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ รับกล่องละ สองร้อย นะครับ แล้วก็ในส่วนของชั้นที่หนึ่งก็จะได้รับ สิบ บาทต่อกล่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองที่สามก็ แปด บาทต่อกล่อง และชั้นที่สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้รับกล่องละ หก บาทต่อกล่อง นี่คือเงื่อนไขการขึ้นตำแหน่งนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ มาดูว่าที่นี่เรามีสิ่งที่มหัศจรรย์และกับทุกคนที่กำลังมองหาโอกาสแบบนี้นะครับ คือการคำนวณรายได้แบบ roll up นะ การ roll up เป็นแบบไหนดูกันต่อนะครับ ในส่วนของที่นี่นะครับ เรามีรายได้สองข้อ เรานำสองข้อนี้มารวมกันเลยนะครับ ในการ roll up นะครับ ข้อที่หนึ่งคือค่าแนะนำ ข้อที่สองก็คือส่วนของ matching นะครับ เจ็ดชั้น มาดูกันนะครับว่าในส่วนการ roll up แบบไหนเป็นยังไงนะครับ ในส่วนการ roll up ในกรณีว่าเรานะครับ เห็นไหม คนที่เราแนะนำตรงเนี่ยนะครับ ไม่มีตัวเลขนะครับ คนที่นำต่อชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนี่ก็คือชั้นถัดมา ถ้าในกรณีว่าคนที่เราแนะนำตรงไม่รักษายอด เราจะได้สองร้อยไหมนะครับ ที่นี่บอกว่าให้คนที่เป็นชั้นที่ชั้นที่หนึ่งนี่เป็น matching เนี่ยก็ขยับขับไปเมื่อเขาคนนี้รักษายอดเขาขยับเข้าไป แสดงว่าเราก็ได้สองร้อยบาทนะครับ ขยับมาแทนที่ได้สองร้อยบาทนะครับ แล้วชั้นที่สองก็มาแทนที่ชั้นที่หนึ่งเห็นไหมครับ แต่ถ้าในกรณีว่าชั้นที่สามของอันนี้ก็ไม่รักษายอด ชั้นที่สี่ก็จะข้ามไปนะครับ ไปเรียงต่อให้เลยนะครับ ดูฝั่งขวานะครับ ไปเรียงต่อให้เลยเรียกว่า roll up นะครับ และชั้นที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็จะไปเรียงครบเจ็ดชั้นครับ ให้ดูฝั่งซ้ายนะครับ limit เราจ่ายไม่เกินเจ็ดชั้นนะครับ แต่คนถ้าคนไหนที่ไม่รักษายอด ระบบก็จะ run คนนั้นขึ้นมาให้เต็มผัง ดังนั้นวันนี้ท่านเห็นโอกาสหรือยังครับ ที่นี่เปิดโอกาสให้กับทุกคน บริษัทจ่ายเต็ม max ครับ จ่ายเต็ม max แต่บริษัทก็ยังเหลือครับ แต่ไม่มาก แต่บริษัทนโยบายบริษัทบอกว่า อยากให้สมาชิกทุกคนที่เข้ามาร่วมกับ OK Happy ได้ happy จริงๆ มีความสุขกับเรานะครับ มีรายได้ทุกวันทุกวันนะครับ เพราะที่นี่เราออกเป็น real time นะครับ ระบบผังนะครับ โชว์แบบ real time real time เลยนะครับ และสามารถเบิกถอนได้ทันใจท่านแบบรวดเร็วนะครับ และในส่วนของการไม่รักษายอดกับรักษายอดที่นี่เราไม่บังคับในการรักษายอดหรือไม่รักษายอดนะครับ เพียงแต่ทุกตำแหน่งนะครับ ทุกตำแหน่งตั้งแต่ตำแหน่ง โอเค หนึ่งจนถึง OK Star นะครับ ท่านจะมีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็แล้วแต่ที่นี่ให้ท่านรักษายอดเพียง สามสิบ วันต่อหนึ่งกล่องอ่าผมบอกไม่บอกเดือนนะ เพราะระบบเราเป็นระบบ ไล่ rerun แบบ สามสิบ วันนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านรักษายอดครบ สามสิบ วันนะ ครบ สามสิบ วันนี้ ท่านก็จะได้สิทธิ์อย่างไร เพียงแค่ซื้อ สามสิบ วันต่อกล่อง โอ้โห ลงทุนถูกมากๆนะครับนะ ถ้าว่าลงทุนแล้วถูกมากเลย ท่านจะได้สิทธิดังต่อไปนี้นะครับ เว็บไซต์ท่านก็ได้ เครื่องมือท่านก็มี ท่านแนะนำคนใหม่ก็ได้ แต่ท่านในคนใหม่ก็ได้ และแนะนำคนใหม่คนใหม่ก็สามารถแนะนำคนใหม่ได้เช่นกัน แต่ถ้าหากว่าท่านไม่รักษายอด คนที่ท่านแนะนำมา สิบยี่สิบ คนแนะนำตรง เขารักษายอดท่านจะไม่ได้นะครับ เพราะไม่ให้คนเก่านะ แต่ท่านรักษายอดท่านก็ได้เหมือนเดิม และแมทชิ่งท่านก็จะไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือแต้มที่สะสมมาทั้งหมดกี่แต้มก็แล้วแต่จะโดนลบหายไปครับ ท่านต้องเริ่มสะสมแต้มใหม่ทั้งหมดนะครับ แมทชิ่งที่เป็นรายได้นะครับ ที่ได้จากแมทชิ่งทุกแต้มนะครับ เราจะเป็นการเก็บสะสมเพื่อนำมาแลกของรางวัลนะฮะ ได้แมทชิ่งเท่าไหร่ ท่านก็ได้แต้มแรกเท่านั้นนะครับ สะสมแล้วท่านก็มาแลกของรางวัล ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเป็นเงินเป็นทองเป็นสมาร์ทโฟน หรือเป็นทีวีต่อไปนะครับ ในอนาคตตอนนี้บริษัทก็จัดให้กับทุกคนเข้ามาร่วมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สมัครได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ